คนลาวแทบหัวใจละลายเลยพี่น้อง โอ้โห เมื่อได้ยินคำประกาศจากพี่ๆคนไทย หรือว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่ของประเทศไทยนะครับพี่น้องครับนะ และยังมีอินฟลูเอนเซอร์ของคนไทยแล้วก็คน สปป.ลาวได้ยืนถ่ายคลิป คนนี่โอ้โหถือว่าแน่นเข้ามาแบบเต็มทะลักแม่น้ำโขงเลยนะครับพี่น้องครับนะ คนลาวได้นำสินค้ามาขายที่ประเทศไทยนะครับ ก็คืองานตลาดนัดนะครับนะ ก็จะมีการมาท่องเที่ยวแล้วก็นำสินค้ามาขายด้วยนะครับนะ คนไทยพูดอย่างไรนะครับนะ คนลาวถึงได้ดีใจแล้วก็ยิ้มน่ารักเป็นกันเองมากครับนะ อยากจะให้ทุกคนนะครับไปดูคลิปด้วยกันนะ
พี่น้องลาวเด้อ แหย่กันเข้าไประวังเขาล้วงกระเป๋าแล้วนะ เบิ่งกระเป๋าเงินเจ้าของกันล่ะ ดูกระเป๋าเงินตัวเองหน่อยดิ ยังอยู่ไหมน่ะ แหย่กันกลางมาซื้อเขาเบิ่งกันนี่ มานี่ มานี่
ให้แต่คนลาวนะครับ
เขมรห้ามมาบ่ครับ
ครับ เขมรมาถีบตกโขงไปเลยนะครับ <laughs> ครับ ท่านชมด้านหลังหัวเราะ ลุง เหนือนั้น ตำรวจแซวสาวแล้ว <laughs> โอเคครับ แซวได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ <laughs> อันพาน ทหารเรือครับ เยอะครับ เจ้าหน้าที่ครับ เข้าตรวจสอบสินค้านะครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ พ่อค้า เมื่อยบ่ โอ้ หอย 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 หอยก็มีนะครับ หอยขึ้นมาแล้วครับ เจอแม่ค้าคนสวยที่สุดในประเทศลาวแล้วครับ ตึง <laughs> เจ๊ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ เป็นยังไง ขายดีบ่ โอ้ เจ๊บอกขายดีอยู่
โอ้โห ทุกคนนะ นี่คือภาพบรรยากาศที่น่ารักและก็อบอุ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ในเมื่อที่เจ้าหน้าที่เป็นห่วงเป็นใยกับพี่น้องพ่อแม่ประชาชนคนลาวเนาะ เพิ่นได้ประกาศคือว่า ระวัง ระวังเด้อ กระเป๋าเงินที่อยู่ข้างหลังให้ระมัดระวัง ย้านมันเสียมันหายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือความห่วงใยจากพี่น้องพ่อแม่ประชาชนคนไทย นั่นก็คือเจ้าหน้าที่คนไทยที่ได้แนะนำและก็ได้บอกอย่างเป็นห่วงและก็เป็นใยเนาะพี่น้องเนาะ และก็ได้มีการถามกัน ซ่อยเหลือกัน เว้ากันแบบภาษากันนะพี่น้อง ภาษาลาวกับภาษาไทยนี่มันใกล้เคียงกันนะพี่น้องครับ โดยที่เฮาเว้ากันนี่โดยบ่ต้องใช้ล่ามแปลเนาะพี่น้องเนาะ สามารถเว้ากันง่ายๆ เว้าคล้ายๆกันเลยนะ ระหว่างอีสานคนลาวนี่ก็คือคำๆคล้ายๆกันครับ ต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับพี่น้องครับนะ มีคำหนึ่งที่พูดขึ้นมานะ เอาแต่คนลาวเด้อ เพิ่นว่า ห้ามเอาคนเขมรนะ ถ้าเขมรนี่ถีบลงน้ำเลยพี่น้องครับนะ <laughs> ได้ยินคำนี้แล้วก็ โอ้ รู้สึกว่าเนาะ นะ รู้สึกว่าสะใจนะพี่น้องครับนะ เพราะว่าสิ่งที่เขมรเคยไร้มานะ สิ่งเหล่านี้นะพี่น้องนะ สิ่งเหล่านี้เขมรเคยไร้มา แต่สุดท้ายก็มาเฮ็ดด้วยตนเอง มาทำด้วยตนเอง สุดท้ายก็เฮ็ดให้มันแบบว่าหายไปจากมือตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ อย่างที่เฮาได้เห็นคลิปนะว่ามีคนเขมรเยอะแยะมากมายที่ได้กลับไปยังประเทศ แล้วก็ได้อัดคลิปออกมาร้องห่มร้องไห้ อยากให้คนไทยเปิดด่าน อยากเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับ และก็ทำกิริยาต่ำช้า